อารมณ์ไม่ดี ไม่สดใส เหนื่อยล้า อาจเป็นเพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายเราไม่สมดุลได้นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ไม่ว่าจะเพศไหน เจเนเรชันไหน ก็ดูแลฮอร์โมนให้สมดุลได้ สาม อาหารกุญแจสำคัญที่ควรจะต้องมีในทุกจาน หนึ่ง อาหารไขมันดี เป็นตัวช่วยสร้างฮอร์โมนชั้นดี ช่วยให้ผิวสวย ผมแข็งแรง แถมอารมณ์ดีๆด้วยค่ะ สอง โปรตีนคุณภาพดี ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ แถมยังเป็นตัวช่วยสร้างฮอร์โมนได้ด้วยนะคะ สาม ผักใบเขียวเข้ม และผักตระกูลกะหล่ำ ช่วยให้ตับทำงานจัดการฮอร์โมนส่วนเกินได้เป็นอย่างดี ทำให้ร่างกายทำงานได้ดี และสดใสขึ้นด้วยค่ะ สำหรับสาวๆที่ต้องการดูแลฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ แนะนำกินเมล็ดเฟล็กซ์ เมล็ดฟักทอง เมล็ดงา เมล็ดดอกทานตะวัน ส่วนคุณผู้ชายนะคะ แนะนำกินอาหารที่มีซิงค์และวิตามินดีสูง โดยเฉพาะหอยนางรม เมล็ดฟักทอง เนื้อแดงแบบไขมันต่ำ รวมไปถึงทับทิม สำหรับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ แนะนำกินอาหารให้หลากหลายครบถ้วน หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ผ่านกระบวนการแปรรูป และมีโปรตีนดี ไขมันดี พืชผักสีสันหลากหลาย โดยเฉพาะสังกะสีและแมกนีเซียมค่ะ สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญต่อการทำงานของฮอร์โมน แต่อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ร่วมด้วยนะคะ ดูแลฮอร์โมนให้ balance เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เริ่มต้นที่จานอาหารของเรากันนะคะ